สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้จะกลับมาแชร์เทคนิคดีๆ ในการใช้กาวยางให้ติดทนไม่หลุดล่อน พร้อมกับวิธีแก้ปัญหาที่เจอบ่อยๆ รับรองว่าหลังดูคลิปนี้จบ ทุกคนจะใช้กาวยางได้อย่างมั่นใจขึ้นแน่นอนค่ะ อุปกรณ์ที่ต้องเตรียม ก่อนอื่นเลย จะขอแนะนำอุปกรณ์ที่ต้องเตรียมให้พร้อมนะคะ อันดับแรกคือกาวยางของเรา หวีปาดกาวยาง ผ้าเช็ดทำความสะอาด และน้ำยาทำความสะอาดพื้นผิว และกระดาษทรายเบอร์ละเอียด เท่านี้เราก็พร้อมลุยแล้วค่ะ การเตรียมผิววัสดุก่อนทากาว เรามาเริ่มกันที่ขั้นตอนแรก นั่นก็คือการเตรียมพื้นผิวค่ะ จากประสบการณ์ที่จ๋าเจอมา ปัญหากาวไม่ติดส่วนใหญ่ มักเกิดจากการเตรียมพื้นผิวไม่ดีพอ ขั้นแรก เราต้องเช็ดฝุ่นออกให้หมดก่อน จากนั้นใช้น้ำยาเช็ดทำความสะอาด เช็ดซ้ำอีกรอบ แล้วรอให้แห้งสนิทนะคะ สำคัญมาก ถ้าพื้นผิวที่เราจะติดเรียบเกินไป ให้ใช้กระดาษทรายขัดเบาๆ แค่ให้มีรอยนิดหน่อย กาวจะได้ยึดเกาะได้ดีขึ้น จากนั้นให้ทำความสะอาดพื้นผิวอีกครั้งค่ะ อย่างที่เห็นในภาพนี้นะคะ พื้นผิวที่พร้อมใช้งานต้องสะอาด แห้งสนิท และไม่มีคราบน้ำมันเด็ดขาด การเตรียมพื้นผิวก่อนทากาวเป็นขั้นตอนที่สำคัญที่สุด ลองคิดง่ายๆนะคะว่าถ้าเราติดกาวบนฝุ่น เราก็กำลังติดกาวกับฝุ่น ไม่ใช่ติดกับพื้นผิวจริงๆ หลายๆคนมักจะรีบทากาวเลย ขอบอกเลยว่าเสียเวลาเตรียมพื้นผิว ห้า นาที ดีกว่าต้องมาเสียเวลาแกะออกแล้วทำใหม่เป็นชั่วโมงค่ะ ขั้นตอนการทากาว ทีนี้ก็มาถึงขั้นตอนการทากาวกันค่ะ หลายๆคนมักจะรีบร้อน แต่ถ้าอยากให้งานออกมาดี ก็ต้องใจเย็นๆนะคะ ค่อยๆทากาวบางๆให้ทั่วพื้นผิว โดยเฉพาะส่วนขอบของชิ้นงานต้องทาให้ถึง การทากาวยางบนวัสดุควรมีความหนาประมาณ ศูนย์จุดหนึ่ง ถึง ศูนย์จุดสอง มิลลิเมตร ส่วนงานที่ต้องรับน้ำหนักมาก อาจทาหนา ศูนย์จุดสาม ถึง ศูนย์จุดห้า มิลลิเมตร สังเกตด้วยตา กาวควรคลุมพื้นผิวทั้งหมด เห็นเป็นฟิล์มบางๆ เรียบสม่ำเสมอ แต่ไม่หนาจนเห็นเป็นก้อน การทากาวหนาเกินไป นอกจากจะเปลืองกาวแล้ว ยังทำให้กาวแห้งช้า ให้ทากาวบนวัสดุทั้งสองด้านที่จะติดกันนะคะ ดูความแตกต่างตรงนี้ค่ะ ด้านซ้ายมือคือทาถูก ด้านขวามือคือทาหนาเกินไป SB Tips เทคนิคใช้กาวยางติดวัสดุพิเศษ สำหรับวัสดุที่มีความพรุนสูง เช่น ไม้อัด หรือกระดาษแข็ง ให้ทากาวยางบางๆสองรอบ ทารอบแรกเพื่อให้ซึมลงไปเป็นรองพื้น แล้วรอรอบแรกแห้งก่อน แล้วค่อยทากาวรอบที่สอง จะช่วยให้กาวไม่ซึมลึกเกินไป และยึดเกาะได้ดีขึ้น จากนั้นรอให้กาวยางแห้งหมาดๆประมาณ ห้าถึงแปด นาที เคล็ดลับง่ายๆในการเช็คว่ากาวยางพร้อมติดหรือยัง ใช้นิ้วแตะเบาๆ ถ้ากาวยางไม่ติดนิ้วแสดงว่าพร้อมติดได้แล้วค่ะ หลังติดเสร็จใหม่ๆ ให้ใช้ลูกกลิ้งยาง หรือผ้าแห้งรีดทับเบาๆทั่วพื้นผิว และอย่าเพิ่งใช้งานทันที ควรทิ้งชิ้นงานไว้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ให้กาวแข็งตัวเต็มที่ก่อน ความทนทานจะเพิ่มขึ้นถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ปัญหาที่พบบ่อย ทีนี้มาดูปัญหาที่เจอบ่อยๆกันบ้างนะคะ อันดับหนึ่งเลยคือกาวติดไม่แน่น ส่วนใหญ่มักเกิดจากพื้นผิวไม่สะอาด หรือบางทีก็รอกาวแห้งนานเกินไป ปัญหาที่สองที่เจอบ่อยคือมีคราบกาวเลอะ อันนี้แก้ง่ายค่ะ ใช้น้ำยาลบคราบกาวของเราเทใส่ผ้าสีอ่อน แล้วเช็ดพื้นผิวให้สะอาด ปัญหากาวแห้งเร็วเกินไปมักเกิดจากห้องร้อนเกินไป แนะนำให้ทากาวในพื้นที่อุณหภูมิปกติ ไม่โดนแดด โดนลมร้อนโดยตรงค่ะ สุดท้ายจะขอแนะนำวิธีการเก็บรักษากาวยางให้ใช้ได้นาน หลังใช้งานเสร็จ อย่าลืมปิดฝาให้สนิท เก็บในที่เย็น ไม่โดนแดด และที่สำคัญห้ามเก็บใกล้ความร้อนเด็ดขาด เอส บี Tip กาวข้นหนืดเกินไป ทำให้ปาดยาก แก้ยังไงดี แค่ใช้สารละลายกาว เอส บี เทใส่กาวที่ข้นหนืด แล้วคนให้เข้าเป็นเนื้อเดียวกัน เททีละน้อยๆ แล้วคนไปเรื่อยๆ จนกว่าจะเข้ากัน เท่านี้เราก็จะได้กาวยางที่กลับมาปาดลื่นเหมือนใหม่แล้วค่ะ วันนี้จะได้มาแชร์เทคนิคการใช้กาวยาง และวิธีแก้ปัญหาที่พบบ่อยไปแล้วนะคะ ลองเอาไปใช้กันดูนะคะ ถ้าทำตามขั้นตอนที่แนะนำ รับรองว่างานต้องออกมาดีแน่นอน ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ บ๊ายบาย